อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา อยู่กับเจ้าคงจะดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของคอยสิได้บ่ ถึงคอยสิบ่หล่อแต่คอยก็นิสัยดี
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ พี่มิกกี้นะคะ ได้แนะนำบทเพลงนี้เข้ามาให้เมย์ reaction ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำเพลงมาให้เมย์ค่ะ นั่นก็คือเพลงอยู่กับเจ้าคงจะดีค่ะ ก็ร้องโดยน้อง LiL KK นะคะ featuring กับน้องอานนท์ค่ะ เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาไม่นานค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ ช่องที่น้องปล่อยคลิปนะคะ ก็จะเป็นช่องนี้เลยค่ะ เค โอ นะคะ เค แอล วี ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ โทรศัพท์อืดๆเลย ยังอยู่บนที่นอนอยู่เลยนะคะ อยู่กับเจ้าคงจะดีค่ะ โทรมานัดกันเนาะ สับเต็มตัวเลยค่ะ
อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา
เสียงเพราะมากๆเลยค่ะ
อยู่กับเจ้าคงจะดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของคอยสิได้บ่ ถึงคอยสิบ่หล่อแต่คอยก็นิสัยดี
โอ้ รีบแต่งตัวเลยค่ะ มีนัดเนาะต้องรีบไปค่ะ โอ้โห มาเช็ครอหน่อย เช็ครอหน่อย โอ้ไปเอาไก่ด้วยค่ะ ยังอยู่ในกลุ่มอยู่สุ่มอยู่เลยเนาะ เอารถไถมีพ่วงมารับค่ะ เย้
เวลาโศกเวลาเศร้าก็มีแต่เราอยู่ข้างกายเวลาท้อเวลาแท้ก็ยังมีหมู่ที่เข้าใจ
น้องอานนท์แรปสุดยอดเลยค่ะ
เวลานี้ตอนนี้ใจค่อยยังบ่มีไผเจ้าคนงามอยู่บ้านได้ขอลำนำสิได้บ่ถึงไอสิบ่รอแต่ไอก็มีรถไถและมีควายโตใหญ่เอาไว้ไถนาน้องอยู่นำกันซองต่อซอง
เป็นรถพ่วงเลยเนาะมาเนาะ มีรถไถควายตัว ใหญ่เลยเนาะ มารับสาวค่ะ
ฮับห้องจะบ่ผิดหวังจะพาน้องไปนั่งนอนนับดาวอยู่เที่ยงนา
ขอไปด้วยคนได้ไหมอ่ะ
นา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  นานานา
แอบมองกันนะ แอบมองกันเนาะ
นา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 
เขินนะ
yeah อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา อยู่กับเจ้าคงจะ ดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของข้อยสิได้บ่ถึงข้อยสิบ่หล่อแต่ข้อยก็นิสัยดี ถ้าได้เจ้ามาเป็น baby ข้อยสัญญาว่าจะมีเพียงเจ้าคนเดียว
โอ้วิวทุ่งนาเลยค่ะ มีรวงข้าวด้วยเนาะ แล้วก็มีอ่า ภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ วิวดีมากๆเลย
คนที่บ่สดก็คงบ่เหงาคนที่บ่มักก็คงบ่ม่วนมื้อนี้ก็ขอส่วนสุด let's go to party เพราะค่ำคืนนี้สิบ่มี alone เพราะว่าเฮาทุกคนนั้นคือ family เวลาทุกกูกินฟรีเวลามีกูเป็นคนใจเว้าเรื่องมึงวัดกันที่ใจบ่ได้วัดกันที่น้ำลายมึงเอิ้นกูว่าเสี่ยวกูเอิ้นมึงว่าบักห้ำจับจอกมาตำหมดเลยเด้อสู้
ปาร์ตี้กันค่ะ ชน
อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา อยู่กับเจ้าคงจะดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของข้อยสิได้บ่ถึงข้อยสิบ่หล่อแต่ข้อยก็นิสัยดี ถ้าได้เจ้ามาเป็น baby ข้อยสัญญาว่าจะมีเพียงเจ้าคนเดียว อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา อยู่กับเจ้าก็คงจะดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของข้อยสิได้บ่ถึงข้อยสิบ่หล่อแต่ข้อยก็ลีลาดี อยู่กับข้อยในคืนนี้จะบ่มีท่าเดี๋ยวสิพาเจ้าไปเกี่ยว เข้าซอยอีพอพาไปกินปิ้งปลาคอ อยู่เที่ยงหน้าไอเจ้าบ่ต้องอายป่าขอไอบ่ได้น้อยและฮักที่ให้เจ้าไปขอบอกไว้เลยว่าเกินห้อย
พาไปกินปลาคอเนาะ เสียงดีมากๆเลยค่ะน้องเคเคเนาะ เสียงหวานแรปก็สุดยอดเลยค่ะ นี่
อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา อยู่กับเจ้าคงจะดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของข้อยสิได้บ่อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา
เล่นกีตาร์ด้วยค่ะ
อยู่กับเจ้าคงจะดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของข้อยสิได้บ่ถึงข้อยสิบ่หล่อแต่ข้อยก็นิสัยดี ถ้าได้เจ้ามาเป็น baby
เล่นกีตาร์รอบกองไฟค่ะ
ข้อยสัญญาว่าจะมีเพียงเจ้าคนเดียว
โรแมนติกจริงๆ นี่นะคะ โอ้โห เอาดอกไม้ให้ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยเนาะ นี่อยู่กับเจ้าคงจะดีค่ะ นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงอยู่กับเจ้าคงจะดีค่ะเมย์บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆเลยค่ะ นักร้องทั้งสองคนนะคะเขาก็สื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทั้งร้องทั้งแรปนะคะ ผสมผสานกันดีมากๆเลยค่ะ เพลงนี้นะคะเขาก็สื่อออกมาว่าอยู่คนเดียวมันโคตรเหงาอ่ะอยู่กับเจ้าคงจะดีนะคะ นี่นะคะก็อยากได้เจ้ามาเป็น baby มาเป็นแฟนนั่นเองค่ะ สัญญาเลยนะคะว่าจะรักแล้วก็จะดูแลอย่างดีจะมีเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ สาวลาวเขาก็สวยเขาก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ เพลงนี้นะคะเขาก็ไปถ่ายทำบรรยากาศท้องทุ่งนาเลยนะคะ มีรวงข้าวด้วยค่ะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็นัดกันไปปาร์ตี้เนาะก่อนไปนะคะ ก็ จับไก่ไปด้วยเลยค่ะยังอยู่ในสุ่มในกลุ่มไก่อยู่เลยนะคะนี่นะคะแล้วก็รถนะคะที่เอามารับเนี่ยก็เป็นรถไถเลยค่ะมีรถพ่วงมาต่อด้วยนะคะก็เอารถนี้ไปรับสาวด้วยค่ะก็ขอไปด้วยคนได้ไหมอยากไปนั่งบ้างอะรถแบบนี้นะคะนี่นะคะแล้วก็เขาก็นัดกันไปปาร์ตี้เนาะก็ไปจัดปาร์ตี้กันเลยค่ะนี่นะคะก็นั่งรอบกองไฟเลยนะคะก็เล่นกีตาร์นะคะบรรยากาศโรแมนติกมากๆเลยค่ะนี่นะคะแล้วก็กินปลาค้อด้วยนะบอกเลยปลาค้ออ้ายไม่ได้ตัวเล็กนะคะนี่นะคะก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยนะคะตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นนะคะเพราะว่าเพลงของเราเนี่ยนะคะเขาก็ฟังง่ายๆฟังเพลินๆนั่นเองค่ะเพลงนี้นะก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องๆแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะช่องที่น้องปล่อยคลิปนะคะก็จะเป็นช่องนี้เลยค่ะช่อง เค โอ นะคะ เค แอล วี ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะเมย์ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เมย์มา reaction ให้ช้าไปนิดนึงค่ะเพราะว่าเมย์ไม่ค่อยสบายนะคะเจ็บปากเพิ่งหายค่ะหายก็รีบมา reaction ให้เลยนะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยค่ะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะถ้าเกิดว่าวันนี้เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนนะคะก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะเพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะบ๊ายบายโชคดี
อยู่คนเดียวมันโคตรเหงา อยู่กับเจ้าคงจะดี อยากได้เจ้ามาเป็น baby ของข้อยสิได้บ่ถึงข้อยสิบ่หล่อแต่ข้อยก็นิสัยดี